ไอบอล นี่ เอาเอาไอ้ขนมที่ว่า
เอ้ยเอ้ยเอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูชื่อเบล เอ้ามึงดูเหมือนกันเลยนุ่น มึงดูหนังโป๊เหรอ
กูออกจากกลุ่มมาแล้วนะ ออกหลายวันแล้วเนี่ย อุ้ย นี่นี่นี่
อะไร
มึงดึงเข้าใหม่เลยดิ
บ้าค่าสมัครตั้งห้าร้อย
ไปดึงเข้าเข้าหน่อย
อ่า
กูถึงบ้านแล้วกูต้องอยู่ในกลุ่มนะ คืนเนี้ย
มึงก็ขึ้นสมอง
กูยังดูไม่จบเลยไอ้เรื่องที่ พี่ออสเขาส่งเข้ามาในกลุ่ม
ดูเรื่องอะไร
เพื่อนร่วมห้อง แต่อีกเรื่องหนึ่ง
เรื่องอะไร
ครูพละ
นู่นนู่นเดี๋ยวกูให้สอนรามเขาดึงเข้าให้นู่น
อยู่เหรอ
โอ้ยหัวหน้าเขาติด
อยู่เหรอ
เออนี่นี่ล่าสุดเขาก็ส่งเข้ามาไอเรื่องใหม่ล่าสุดเลย จริงเรื่องอะไร
อะไร
โดเรมอนที่รัก
โอ้โห
อุตส่าห์เอารูปหมาเป็นโปรไฟล์เลย
ทะลึ่งทะลึ่ง
ทะลึ่งใครทะลึ่ง
ชอบชอบพูดอะไรแบบนี้ เขียนสัญญาแล้วเราก็แต่งงานกัน อะไร เขียนสัญญาแล้วเราก็แต่งงานกัน
อะไร สัญญาอะไร
สัญญาเขียนไว้แล้วก็ไม่ต้องถามนี่แน่โอ้โห ไม่ เว้ย
ทำไม
ติดทนดีจังเลยพี่
หมึกเหรอ
ขี้มันเนี่ย
ไม่มี
เนี่ย
แม่
ทุเรศทุรังในชีวิตมึงนะ อนาถาเหลือเกิน
ไหนเอามาอ่านสิ
นี่เขียนว่า
เอามาอ่าน
มึงอ่านดิ
ไม่เอา
อ่านดิมึงกูให้มึงอ่านดิ
กูไปทำอะไรให้มึงโกรธ
กูมันของจริง กูมันของแท้ มึงต้องโดนตีนกูแน่ๆกูถีบแพ้เลยเว้ยมึงกูจะถีบแพ้ ของจริงมึงก็ดูไว้ ของของแท้มึงก็ดูไว้ของจริงไหมมึงมึงดู มึงดูทุกว่า มึงโดนตีนกูแน่
กูไปทำอะไรให้มันเนี่ย
อ๋อ
เออเออ
โอ้โหเบาแอร์หน่อย
จะเบายังไงเล่า
ตามเย็น
เออ
พูดอะไรก็ไม่ถูกใจมึงเลย
ร่วมกันส่งดวงวิญญาณนางสาวอานิสาพันรอด
โอ้โหแล้วจะพูดชื่อจริงทำไมเนี่ย
ชื่ออะไรนะ
อนิสา
จะดีแล้วเดี๋ยวไปรอรับอานิสงส์กับมึงอะ
มึงไม่ต้องพูดไป
ทำไมพูดชื่อจริงไม่ได้
อิน ยมมาทูตอยู่แถวนี้เดี๋ยวเขาจำได้
ใครวะ
อ่ะอ่ะอ่ะ
ยมทูตดิยมทูตอะ
ไอ้บ้าโยมทูตเขามารับพ่อของใครนะพ่อของไอ้คนที่หน้าดำอ่ะ จะมารับมึง ควายยังไม่รู้ตัวอีก
เอาหลับ
แหม
ทำหูทวนลม
กูนั่งทำใจอยู่
เข้าใจเรื่องอะไร
ปาก
แล้วของจริงมันอ่ะประสาทอ่ะ
เนี่ยเนี่ย
แต่งตัวมาแม่ทุนบ้านนะละโกแต่งตัวมาแม่ นะละโกสีเบามาโซฮาคาแค่น้อยสบายกอยก็ดูเด้อผู้สาวสมัยก็ดูเด้อผู้สาวกางเกงในสีเหลือง
สีขาว
คือเป็นหายเธอนูโอ้ ละได้โอ้ละได้ดอยเอ้ยเออเออ เออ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  เรื่องผู้สิบนุ่งผ้าตามังหัว
เอ้ยเอ้ย เอ้ย
เลย
มึงเอาไปชุมพลกูไปปนกับพูดซิปยังไงเนี่ย บ้าปะเนี่ย
นั่งลง อย่ายุ่งกับกู
กูก็เชื่อมันด้วย
เสียงตะโพนปะทิ้งแทงและตุเรงตุเรง กึกกองกังเวง
เพลงอะไร
ปื น ทั่วแรงตุเรงตุเรง
เพลงอะไรอ่ะ
สิบนิ้วประเนงกระโดดลงพื้นคอระเนง
โทรนี้
มีเหรอพ่อแม่ธรณี
พอระแม่ ว่าเรง ลูกทำตุเรงตุเรงตุเรง
ดึงทำไม ไม่ให้มันหลุดเองเหรอไม่ให้มันหลุดเองเหรอ
ทำไมชอบตี ทำไมชอบตี
ก็ใครขอเพลงเลยจะร้องทำไม
ร้องซะน่าเกลียดเลยพ่อแม่วาเลง
อืม
มึงเปลี่ยนกรเลงเออเป็นกรลงกรลอยก็ได้ร้องง่ายกว่า
เออแล้วจะร้องยังไงก่อน
อืม
พ่อแม่วาลอยลูกทำพิธีเสียงถอย
ลอย
อืม
เชิญเทวอยฉันซาลงมาสะถอยให้สำลอยดังจิตมุ่งเหมาะ
มันทะลึ่ง
ก่อนเลงฮะขอโทษสารวัตร
เออไม่ได้ไปลงก่อนอื่นก็ร้องตามเนื้อเขาแล้วไม่ต้องร้องเพลงแล้วไหนเอาสัญญามาเนี่ย มีสัญญาขนาดนี้นะฉันยอมรับเป็นสามีเธอก็ได้
อืมจะยอมรับก็ต้อง
พอใจหรือยัง
ยอมรับก็ต้องยอมรับตั้งแต่ทีแรก
นี่ดำดง ดำดงเอา
ไม่ใช่ว่า
เอาผมไปไว้ตรงอื่นได้เปล่า อย่าไปไว้ตรงนั้นเลย เห็นแล้วไม่สบายตา
เดี๋ยวนี้เขาทำสีแล้วเหรอ
อุ้ย นั่นอะไร
เขาทำสี
โอ้ยพี่นี่รู้เปล่าว่าจะได้สีเนี้ยกดจะได้สีเนี้ย
ทำไม
โอ้โหแสบ
แสบเลย
แสบ
โอ้ย
หัวดูเนี่ยหัว
อ๋อ
มึงก็หัวเราะที่หลังดิ เอาเอาขำไปไว้หลังนู่น
โอ้ยหลายรอบ พี่เนี่ยปัญหาเยอะอยู่คนเดียวนะทั้งหมดเนี่ย ไม่ต้องมาคุยกันดีกว่าหนูว่า หนูว่าเลยจริงๆ
นั่งอยู่ดีๆรู้สึกเหม็น
เป็นไงดังจิตมุ่งหมายไหม
ไม่เอาเอาไปเลย
ในเมื่อฉันเป็นเจ้าของเธอฉันก็มีสิทธิ์ที่จะยกเธอให้ใครก็ได้
เอาแล้วเฮ้ยตัวใครตัวมันเลย
อ่ะ
มันไม่มีใครหรอก เชื่อเถอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวหาให้ไม่เป็นไร หาให้ได้ ไอ้เปียกมานี่หน่อย อยากมีเมียไหม
ไม่ได้ไม่ได้
ทำไม
ไม่เอา
เพราะว่า
ไม่พร้อม
ทำไมถึงไม่พร้อม
เมนมา
เช็คก่อนสีอะไร
อย่าเสือกกูอีดง
เฮ้ยกับคุณนี่ไม่ได้เลยเนาะ
อ่า คุณศรราม
ครับ
อืม
เนื้อคู่กันแล้วก็
เออ เนื้อคู่อะไรนี่จะยกเมียให้นี่
ไม่เอาแล้ว
ทำไมอ่ะ
อยู่มันไม่ได้เราจะคันทั้งคืนเลย
อ่ะ
ไม่เอา
แมวใช่ไหม
ไม่เอา
มานี่ดิมาใกล้ๆก่อน มานี่ก่อน
ทำไมล่ะ
มาใกล้ๆเอ้ยเขาเห็นหน้าชัดๆเนี่ยคนนี้โอเคไหมตกลงไหม
โอ้โห นี่ มันไม่
เออ
กูถามมึงจริงๆเถอะวะเฮ
อะไร
ในฐานะที่เป็นเพื่อนกันมานานแล้ว
ก็นานอยู่หลายปีสิบปีได้มั้ง
เนี่ย เวลามึงเยี่ยวนะพ่นขาตัวเองไหม หรือหรือว่ามันจะไปนองอยู่ในรองเท้ามึงเนี่ย เนี่ย
ขังขังนี่เลยครับ
ถึงว่า
มันนองมันขังอยู่ในรองเท้ามันเนี่ย
ไม่รู้เป็นไรช่วงนี้กลับบ้านตีนเปื่อยทุกคืนเลย อยู่กับกู
เยี่ยว เยี่ยวมึงเองมันเนี่ย
ไม่ทรมานหรอกอยู่กับกู จะไม่มีคำว่าทรมานจะไม่มีคำว่าทุรนทุรายจะไม่มีคำว่าเจ็บปวด
ทุเรศ ทำไม
ทำไมอ่ะ
ก็มึงดูดิร่างกายกูตรงไหนทำให้มึงทรมานได้อะ ไม่มี
ไม่เป็นไร แค่นั้น
มึงอย่าขำดิ
ไปอยู่กับพี่แฉะแล้วกันไป
อยู่กับพี่เขานี่
นี่กลับไปบ้านนะตีห้าเนี่ยนะ
ทำไม
ตีห้า
ตีห้า
แพ็คของ
แพ็คของ
นี่กำลังสร้างเนื้อสร้างตัว
โอ้ยพี่หนูไม่ หนูไม่ช่วยพี่แพ็คหรอกเนอะ ไม่เอาหนูไม่เอาหรอกตีห้าหนูก็นอนดีกว่า
<laughs> ก็ไปน่าสร้างเนื้อสร้างตัวพี่เขา
ตีห้าแพ็คของ
เออ
หกโมงขายเจ็ดโมงแปดโมงตื่นไปส่งของ
เฮ้ย
แล้วก็มาเล่นลิเกต่อเนี่ยป่านนี้ยังไม่ได้นอนเลยแล้วมึงคิดดูแล้วกันว่าพี่เขาดูดอะไรเข้าไป
ความสุข
<laughs> ไป
โอ้ยพี่ก็ไม่ปฏิเสธเลยเนาะทำตัว
เขาคลั่งรักนะเป็นคนรักใครรักจริงรักเดียวใจเดียว ต่อให้รูปร่างไม่ดีเขาก็รัก
จริงเหรอ รูปร่างไม่ดีเลย
อืม
พี่ พี่รักหนูไหมพี่พูดสิ ถ้าพี่รักหนูก็ชอบคนข้างรักเลยพี่รักหนูไหมพี่ก็พูดพี่พูดออกมาสิ พี่พูดสิ
รัก
ไม่ต้องพูดเลยพูดพูดพูดเกิน
อะไร
พี่พูดสั้นเกินน่ะ พี่รักหนูจริงไหมเนี่ย
ทำไม รักที่
พี่ก็บอกเขาเลยนะพี่ก็บอกเขาว่าพี่อะรักหนูเท่าเนี่ยจักรวาลโลกนี้โลกเนี่ยเท่าจักรวาลโลกนี้รักเท่าโลกนะรักเท่าฟ้านะพี่ก็พูดตรงๆพี่ก็พูดไปเนี่ย
เออ รักท้องฟ้า
อีฟ้าคือใคร คือใคร
รักท้องฟ้าเนี่ยท้องฟ้าพื้นฟ้าเนี่ยมันกว้างใหญ่ประเมินไม่ได้อะ
พี่ก็โอ้พี่โคตรน่ารักเลยพูดจริง พี่พูดตรงๆนะไม่ให้หนูอายเขาเนี่ยพี่ก็พูดว่าโอ้รักนะรักน้องนะรักพูด พูดที่นะ พูดตรงๆพูดยาวๆเลยนะ รักชั่วฟ้าดินสลายชั่วกาลนานเทินพูดอย่างเงี้ยพูด พี่พูดเลย
พอพอแล้วพอการนานเทินเสร็จแล้วกวดน้ำเลยบ้าง
พูดให้มัน ชัดถ้อยชัดคำ
จะดีกับกับพี่ไหมเนี่ยหนูจะดีกับพี่ไหมเนี่ย
พอ เลิก
เฮ้ยมึงก็พูดกันมาดีๆที่
เออเลิก เลิกกับมึง
อุ้ยพี่จะว่า ถ้าเราก็รักกันแล้วเราก็ตกลงกันทีนี้เราก็จะรักกันทีนี้ชั่วฟ้าที่สลายกับชีวิตคนทีนี้พี่จะรักหนูหรือเปล่าพี่ก็พูดออกมาพี่พี่ก็บอกมันมาพี่ก็บอก
รัก รัก
ไอตัวไอตัวพันนี้มันผสมพันธุ์กันยังไงเนี่ย
รัก
คน
รักมึงสองคนนี้น่ารำคาญเนาะ
พี่บอก พี่บอกอย่างนี้ก็รักก็รักไหมคือรักไหมก็แค่นั้น
พันเป็นงูสามเหลี่ยมเลย
พี่ก็พูดไปออกไป
ตี
เอ๊ะ
รักไหมพี่ก็พูดอย่างนี้
เออรักเอา
ไปห่างๆไกลหน้าไป ไปไป ไปจะไปไหนก็ไปไป ผมคาน
โอ้